โมเมนต์พ่อลูก ไมค์พิรัชต์กุมมือน้องแม็กเวลทำบุญบ้านพักคนชราใจฟูสุดๆ เป็นโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูที่ชวนให้รู้สึกใจฟูจริงๆค่ะเมื่อ daddy ซุปตาร์ไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลจูงมือลูกชายคนเก่งน้องแม็กซ์เวลพร้อมกลุ่มของเพื่อนจากเพจน้องหมา Ninja and the Gang นำทีมโดยคุณกบ คุณรัก น้องเพิร์ดและเพื่อนๆ จัดทริปทำบุญ ณสถานบ้านพักคนชรา มูลนิธิวัยวัฒนานิวาส จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมทำกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวัน พร้อมมอบข้าวของเครื่องใช้ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอิ่มเอมใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ขณะที่น้องแม็กซ์เวลก็ฉายแววความเฉลียวฉลาดน่ารักไม่เบา ทำเอากลุ่มคนที่ไปร่วมงาน รวมทั้งคุณตาคุณยาย ที่อาศัยอยู่ในมูลนิธิวัยวัฒนานิวาสยิ้มหวานอย่างมีความสุขกันแบบสุดๆ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขอกดไลค์ให้กับความน่ารักน่าเอ็นดู ของพ่อลูกคู่ซี้ไมค์พิรัชต์กับน้องแม็กซ์เวลรัวๆเลยค่ะ